ตำรวจสภ.นามนจังหวัดกาฬสินธุ์ตามรวบตัวน้องชายฆ่าโหดทุบหัวฝังดินพี่ชายพบประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดส่วนสาเหตุคาดว่าเกิดอาการหลอนยาโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาหนักฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและปิดบังซ่อนเร้นศพจากกรณีที่นายบุญมีนามนาเมืองอายุ ห้าสิบสี่ ปีถูกคนร้ายฆ่าโหดทุบหัวฝังดินไว้ข้างสระน้ำกลางทุ่งนาหลังเกิดเหตุพลตำรวจตรีสุวรรณเชี่ยวนาวินทวัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ลงพื้นที่ติดตามคดีพร้อมสั่งการให้พันตำรวจเอกศักดิ์ชัยพิมพ์แก้วผู้กำกับสภ.นามนจังหวัดกาฬสินธุ์และเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.นามนติดตามคนร้ายอย่างเร่งด่วนเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าผู้ก่อเหตุนั้นเป็นบุคคลใกล้ชิดกับผู้ตายล่าสุดวันที่สามมกราคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สภ.นามนจังหวัดกาฬสินธุ์เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวนายไพศาลนามนาเมืองวัยสามสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นน้องชายของผู้เสียชีวิตมาสอบปากคำเพิ่มเติมหลังจากชุดสืบสวนได้ควบคุมตัวมาสอบปากคำก่อนที่จะรับสารภาพว่าเมื่อช่วงเย็นของวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมาหลังพบศพได้ไม่นานโดยนายไพศาลรับสารภาพว่าได้ลงมือก่อเหตุฆ่านายบุญมีพี่ชายจริงก่อนเกิดเหตุได้เสพยาและตามพี่ชายไปยังกระท่อมปลายนาก่อนที่จะใช้ท่อนไม้ยูคาลิปตัสตีเข้าที่ศีรษะของผู้ตายจนแน่นิ่งและนำศพไปขุดหลุมฝังดินไว้ที่บริเวณดังกล่าวอย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบประวัติของนายไพศาลพบว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเคยถูกจับกุมดำเนินคดียาเสพติดมาแล้วสองครั้งนอกจากนี้จากการตรวจปัสสาวะในเบื้องต้นยังมีการพบสารเสพติดอีกด้วยส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากการเสพยาเสพติดจนเกินขนาดจนเกิดอาการหลอนและคลุ้มคลั่งเบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพหรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการตายและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าและจะนำตัวไปฝากขังดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป